ฮัลโหลหนูนานี่พี่อ๋องนะ พี่ขอโทษนะที่ต้องล้อเรื่องหูน้องบ่อยๆครั้งหนูโกรธอ่ะพี่เวลาพี่ไปงานน้องพี่อยากให้น้องหันมาคุยกับพี่บ้างนิดนึงอะไรเงี้ยมากัดพี่บ้างคือพี่อยากให้หนูกัดพี่คืนมากๆเลย ก็ ตั้งแต่พี่ไปดูกวนโฮมาเนี่ยพี่ก็ รู้สึกชอบครับ แล้วก็ไปดูซ้ำๆจนถึงเนี่ย8 รอบเลย ดีใจครับ ดีใจที่ได้มาเป็นแฟนคลับน้องหนูนา ไม่คิดเลยครับว่าตัวพี่เองเนี่ยจะเป็นคนบ้าดารา ก็มีน้องหนูนาคนแรกนะครับ ที่บ้าได้ขนาดนี้ แล้วพี่ก็จะบ้าต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อน้องครับ ขอบคุณครับ
ครับก็พี่ชื่อคีนนะครับ ID ซูชิอีโมก็ หนูนานี่ก็ เฮฮาน่ารักเป็นกันเองนะครับผมก็ยิ้มได้ทุกสถานการณ์ ก็ รูปเริ่มอะไรก็พี่ไม่ค่อยมีของรูปน้องเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันไม่จำเป็นแล้วหลับตาก็เห็นหน้าเธอแล้ว
เอกมากเลย เดี๋ยวเอายืมรองเท้าหน่อยได้ไหม
ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป